ดูวิธีการ ชาวเว้ย พ้นยาป่ะ ตัวไหม
คุณยายนะตุ๊
หั่นยา ยาเส้น
ซอยซอย ซอยยาเส้น
ดูวิธีการซอยยาเส้นของ ตาสุครับ ครับยายทุยครับนี่ หน้าแม่ เออ เธอหมูบรอเหรอ <laughs> นะซอยครับดิ นี่เครื่องซอย ได้มือนี่พอ
กบ
ต้นกะก็นะครับ
โอ
บานหันธนำทมนะ
้ยหันขนมจะเราขนมเลย
ก็มันได้อันนี้กระนอง
เออ
นี่โมดะข้างกราวจะไปกระปุบไปเว้ยนี่พ่อแม่มะทำไมมะเธออ้อยมะเจ๊ง
มือ มันให้มันให้มันให้
พ่อแม่อันนี้ตัวขนอได้ชื่อนี่หรือนี่
เออเฉย แต่มาฮิ้งได้สบาย
รู้ครับการซอยยาครับไหมโบราณครับนี่เอายาเส้นไว้กินหมากครับ
ลูกกูได้
สูบก็ได้นะ
โน
โน นะ นี่ครับ ซอยยาเส้นไว้กินหมากครับนี่ ไม่ต้องซื้อ ได้กัญชาพ่องไหม
ตัดเลยเด้อ เนี่ยนี่มันข้าววิกี่ ก็โควิดอย่างนี้ เตะตามันที่บ้านที่ไหนที่ อบจาก เป็ดเป็ดโอ่งเป็ดโอ่งโอ้กี่ลูกได้โอ้ยได้